อุ้ยทันไดโนเสาร์ตามมายิงยิงยิงแล้วยิงโอ้โห โอ้โหถังตามมาทุกคน เร็วหนีแล้วทันเร็วเสือตัวจริงมาทันหนีแล้วหนีแล้วหนีเสือเลย
ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามนะครับ
โอ้ทันทันเอารถแม็คโครมาเที่ยวด้วยนะคะ โอ้โห แม็คโครขับเร็วมากทุกคนโอ้ย โอ้ยด้ามหลุด เอาประกอบประกอบประกอบโอ้โหขับยังไงเนี่ยโอ้โหแม็คโครหลุดเลยนะคะน้องๆโอ้โห โอ้โหประกอบได้แล้วค่ะช่างของเรา โอ้ทันทันมาที่ตลาดน้ำนะคะเอาแมคโครมาเล่นด้วยนะโอ้โห วิทัน ทันทันครับ แม่ได้ยินเสียงเหมือนสัตว์เหมือนเสียงแบบเสียงไดโนเสาร์อะ โอ้ อุ้ย อุ้ยทันไดโนเสาร์ตามมายิงยิงยิงแล้วยิงโอ้โห โอ้โหไดโนเสาร์ตามมาทุกคน โอ้ ดูสิทันทันยิงไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ กลายเป็นซากไดโนเสาร์เลยโอ้ทีเล็กที่เรายิงได้น้องๆเมื่อกี้นี่ โอ้ยโอ้โห กลายเป็นทีเล็กตัวเล็กไปเลยค่ะทุกคน <laughs> โอ้โห อ๋อไปไปดูแมคโครเรา อือหือ นี่นะคะวันนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำกันนะคะทุกคนท่านมีมะพร้าวด้วยอ่ะอืมเฮ้ยท่าน ใครยิงเราอ่ะเฮ้ยอะไรยิงเรา เฮ้ยทันรถถังตามมาเฮ้ยหนีแล้วเฮ้ยรถถังตามมาทุกคน เร็วหนีแล้วท่านเร็วโอ้โหท่านขับแมคโครหนีจะหนีพ้นไหมเนี่ยโอ้โหแมคโครขับช้ามากเลยโอ้ยโอ้โหโอ้ยรถถังยิงแล้วท่านเร็วหนีแล้วรถถังยิงแล้วโอ้ยโอ้ยไม่เอารถแล้วค่ะทุกคนไปแล้ววิ่งหนีแล้ว ใช่ ปลอดภัยแล้วรถถังไม่มีแล้วปลอดภัยแล้ว อืม โอ้ตรงนี้มีสวนสวยๆด้วยนะคะน้องๆนี่ ท่านไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆท่านแอบก่อนแอบอยู่ตรงนี้แอบอยู่ตรงนี้แอบอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอย่าเพิ่งออกไปนะไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆน้องๆ เฮ้ยตัวอะไรอะอย่าบอกนะว่าฮักกี้วักกี้ทันฮักกี้วักกี้มาหนีแล้วเร็วออกมาออกมา ทันแอบแอบดูซิมันไปยังดูซิดูซิ โอ้ยมันไปยังมันไปยัง ไปแล้วไปแล้วโอ้ยไปไปไปข้างในตลาดน้ำได้แล้วไปมาทางนี้มาทางนี้ไปไปไปเข้าไปเข้าไปข้างในตลาดเร็ว โอ้ยคอยยังชั่วน้องๆ โอ้ย อืม เฮ้ยทันรถถังมาแล้วเฮ้ยรถถังมาน้องๆเฮ้ย เฮ้ยรถถังมาทันแอบไว้นะทันแอบไปยิงยิงยิงสวนเลยทันยิงสวนโอ้โห ยิงสวนน้องๆโอ้ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยไปแล้ว โอ้ ดูสิ เป็นยังไงบ้างวันนี้บรรยากาศนะ ฮะโอ้มีนกมีนกพิราบโอ้มีปลาปลา หืม โอ้ทันด้วยมีหุ่นยนต์มีหุ่นยนต์ของเล่นด้วยโอ้โห ที่ขายของเล่นนะอืม ขายด้วยสิบบาทลุ้นรางวัล ไป อืม ทันทันจะไขตุ๊กตาแล้วดูซิว่าน้องทันทันจะได้อะไรนะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใส่ให้ อ่าใส่เหรียญสิบเข้าไป อ่าทันหมุนเลย โหหมุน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 โอ้แข็งแข็ง <laughs> ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมโอ้โห อ่าหมุนแรงๆหมุนแรงๆหมุนอีกหมุนอีกเอาแม่ช่วยแม่ช่วย อือหือเอาเปิดดูซิเปิดดูซิแถมแถมแถม <laughs> ได้แล้วแกะเลยโอ้ได้อะไรเนี่ยให้ดูซิ
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บ
อะไรอะ
จุ๊บจุ๊บ
ลูกข่างโอ้ น้องๆทันทันได้ลูกข่างโอ้โห นี่ได้จากหุ่นยนต์ เออได้จากหุ่นยนต์ นะไขสนุกสนุกนะคะของรางวัลก็จะประมาณนี้นะอ่าใส่ไว้เหมือนเดิม <laughs> ไปไปต่อนะคะเดินเที่ยวตลาดต่อแหมดีใจได้ไข่หนึ่งลูกโอ้ยตรงนี้ก็มีนะตรงนี้ก็มีแต่อันนี้ยี่สิบบาทนะ อ่ายี่สิบบาทอันนี้เป็นลูกยาง ลูกแบบบีบๆอ่ะลูกเด้งลูกเด้งอ่า เด้งดึงดึงดึงเลยโอ้ยทันนี่ตรงนี้ ตรงนี้มีแบบของโบราณด้วยนะ ของโบราณด้วยอืม มีของโบราณเต็มเลยอ่ะโอ้โหทันทันมาเช็คท่ากับเสือนะคะนี่โอ้โห โอ้โหมีเสือมีลูกบอลเฮ้ยทันเสือตัวจริงมาทันหนีแล้วหนีแล้วหนีเสือเลย โอ้ยเสือไปแล้วไปต่อได้นะคะเสือไปแล้วโอ้มีเก้าอี้แบบโบราณด้วยนะเนี่ย นี่เป็นเก้าอี้แบบโรงหนังสมัยก่อนนะท่านเขานั่งแบบนี้นะเออพอลุกปุ๊บมันก็จะเด้งเก็บของมันเอง ดึง <laughs> เออเป็นเก้าอี้แบบโรงหนังโบราณเออนี่เจอตู้ขายอีกแล้วทันได้ไปแล้วนะหนึ่งลูกเมื่อกี้ เหมือนกันเลยเออของก็จะคล้ายๆกันนะนี่ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบเท่านี้กันนะคะฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องธันธันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แม่นี่เหมือนมีใสๆอะไรด้วย
อ่ามีลูกเด้งลูกเด้ง
ใสๆอ่ะ
ลูกเด้งลูกเด้ง
อืมอันเนี้ย
อืมลูกยางลูกยาง
อันเนี้ยอะไรอ่ะ
อ่า ลูกยางลูกยางเด้งดึง